ตัวแรกผ่านไปไวเหมือนโกหก ดูเรียบๆ ดูง่ายๆ มันไม่ได้แบบเซ็กซี่อะไรแม้แต่อย่างใดเลยนะ คือตัวเนี้ยฟ้าคิดว่าฟ้าอยากจะใส่ไปทะเลมากๆเลยนะ มันมีความแบบตะมุตะมีมากเลยอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ ทุกคนเห็นเสื้อตรงนี้หรือเปล่าเอ่ย ใช่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะฟ้าจะมาเห่อเสื้อผ้าตัวใหม่นะคะ จากแบรนด์ shein นั่นเองค่ะ วันนี้ไม่ได้จะมาขายและเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราแม้แต่อย่างใด แต่ว่าด้วยความที่เราเพิ่งซื้อเสื้อผ้าแบรนด์ shein ครั้งแรก ก็อยากจะมาเห่อให้ดูว่าเฮ้ยมันก็โอเคเหมือนกันนะโว้ยอะไรประมาณนี้นะคะ ทั้งหมดนี้เลยเนาะซึ่งส่วนมากนะคะฟ้าจะไม่ค่อยมีกางเกง มีแต่เสื้อกับชุดเดรสเลยเนาะอ่ะทุกคนอย่ารอช้ามาดูซิว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะโอเคค่ะทุกคนมาที่ตัวแรกกันดีกว่าเนาะอันนี้นะคะ ทุกคนน่าจะเคยเห็นมาแล้วนะเพราะว่ามันเป็นเสื้อยืดดูเหมือนจะธรรมดาแต่คือมันไม่ธรรมดาตรงที่ว่าเขามีสายตรงนี้นะคะ ปรับความเซ็กซี่ให้กับตัวคุณเนาะซึ่งจะบอกว่าตัวเนี้ยมันใหญ่กว่าตัวฟ้านะทุกคนแล้วคอมันค่อนข้างที่จะกว้างเนาะเพราะฟ้าเลือกไซส์ที่แบบว่าคือไซส์ L เลยนะคะ จริงๆอ่ะเสื้อผ้าแบรนด์ shein อ่ะฟ้าใส่ไซส์ S ซึ่งถามว่าโอเคไหมก็โอเค แต่แค่ว่าคอกว้างเฉยๆนะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะใส่กับวันสบายๆอะไรเงี้ยใส่คู่กับกางเกงยีนก็สวยเนาะตัวแรกผ่านไปไวเหมือนโกหกมาที่ตัวนี้ก็ไม่ได้บอกค่ะทุกคน จะบอกว่าตัวเนี่ยฟ้าเคยใส่ให้ทุกคนได้ดูแล้วตอนที่ฟ้าขายเสื้อผ้าใช่ไหมคะ ตัวเนี่ยบอกได้เลยว่ามันมีความแบบน่ารักมากตะมุตะมิมากเว้ย เพราะมันเป็นเสื้อกล้าม crop ใช่ไหมคะทุกคน แล้วมันแบบดูเรียบๆดูง่ายๆทุกคน แค่มีน้องผีเสื้อตัวนี้แค่ตัวเดียวมันก็คือเพิ่มความน่ารักแล้ว ตัวนี้เป็นเสื้อ crop ที่ฟ้าคิดว่ามันไม่ได้โป๊จนเกินไป แล้วมันก็มีความน่ารักในตัว มันไม่ได้แบบเซ็กซี่อะไรแม้แต่อย่างใดเลยนะ คือมันน่ารักมากเว้ยฟ้าก็เลยชอบด้วยความสีมันเลยแหละก็แบบเออถือว่าโอเคเลยนะตัวนี้ ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าเอ้ยทำไมแบบว่าไม่ใส่ให้ดูเลย เพราะว่าอะไร เสื้อผ้าตอนถ่ายคือแบบเฮ้ยเราจะใส่ดูแล้วแต่คือมันซักแล้วไง ประเด็นคือเสื้อมาซักแล้วไง แต่เราอะยังไม่ได้อาบน้ำเราออกไปข้างนอกมาแล้วยังไม่ได้อาบน้ำเว้ยแล้วคือจับกล้องถ่ายคลิปเลยแล้วก็แบบ อ่ะขอโทษด้วยนะคะ ขอโชว์ๆดูแล้วกันเนาะตัวนี้นะคะทุกคนกับหน้ากับหลัง <laughs> ตัวเนี้ยคือ proud to present มากชอบมากจริงๆ ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะใส่ bodysuit ตัวนี้ได้เว้ย ตัวนี้นะคะเป็น bodysuit ที่แบบน่ารักมาก คือตัวเนี้ยฟ้าคิดว่าฟ้าอยากจะใส่ไปทะเลมากๆเลยนะ มันมีความแบบไม่โป๊แต่มีความน่ารัก มีความเรียบร้อยน่ารักตะมุตะมีมากเลยอ่ะ แล้วคือแบบผ้าตัวเนี้ยมันเป็นผ้าที่แบบว่าไม่ใช่แบบเสื้อยืดอะมันเป็นผ้าแบบเหมือนชุดว่ายน้ำมันผ้ายืดๆมันๆหน่อยๆทุกคน ซึ่งถามว่าใส่ลงเล่นน้ำได้ไหมฟ้าคิดว่าใส่ลงเล่นน้ำน่าจะได้นะ ใส่ไปเที่ยวข้างนอกก็ได้ทุกคน คือมันใส่ได้แบบหลายแบบหลายอย่างเลยนะ อืม ส่วนตัวคิดว่าชอบ bodysuit ของ shein อะชอบตรงเป้า มันมีป๊อกแป๊กมาให้นะคะเวลาเข้าห้องน้ำจะได้แบบไม่ต้องแบบ ถกหมดเลยเนาะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยแล้วด้วยความสีด้วยแหละชอบสีดำอะไรเงี้ยเสร็จแล้วคือมันพังหุ่นดีมากแม่มาที่ตัวต่อไปก็ไม่ได้กว่าคือตัวนี้ค่ะทุกคนตัวนี้เป็นเสื้อ crop ที่เรียบแต่มันมีความน่ารักในตัวคือมันดูแบบเหมือนจะไม่มีอะไรแต่มันมีอะไรเข้าใจปะเออมันมีความเรียบร้อยแต่ดูน่ารักอะความธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา เออประมาณนี้แหละทุกคนซึ่งตัวฟ้าคิดว่าแบบเอ้ยถ้าใส่คู่กับกางเกงยีนหรือใส่กับกางเกงเอวสูงอะไรเงี้ยคือมันน่าจะสวยน่าดูก็เลยแบบอ่ะ จัดมานะคะและตัวนี้ก็คือเป็นไซส์ที่ใหญ่กว่าตัวอีกแล้วก็คือไซส์ L มันจะไม่ได้พอดีตัวเลย <laughs> ส่วนมากเสื้อ crop อะไรแบบเนี้ยมันต้องใส่แบบพอดีตัวมันถึงจะแบบว่ารัดรูปแล้วดูเห็นส่วนทรงของเอวมากยิ่งขึ้นนะต่อไปค่ะทุกคนตัวนี้น่ารักมากส่วนตัวใส่ตัวนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันใส่ได้แบบหลายแบบเลยหลายลุคเลยทุกคนเออก็คือตัวนี้เป็นแขนยาว crop นะคะความไม่ธรรมดาคือเขาเป็น hoodie ข้างหลังเนาะเขามีแบบคือเขามีความหมวกอะทุกคนเข้าใจใช่ปะซึ่งมันมีความน่ารักมากใส่กับกางเกงที่มันเป็นแบบเหมือน sport sport อะแล้วใส่เสื้อตัวเนี้ยคือจะน่ารักมากเว้ยใส่รองเท้าผ้าใบอะไรเงี้ยจะเป็นลุคที่ดูมันมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะดูทะมัดทะแมงมากยิ่งขึ้นส่วนตัวชอบแบบอะไรแบบนี้อยู่แล้วก็เลยเออน่ารักดีก็เลยสักตัวก็ไม่เห็นเสียหายอะไรเลยนะจ๊ะมาที่ตัวต่อไปกันมาดีกว่าจ้าตัวนี้เป็นตัวที่บอกว่าแซ่บที่สุดในสามโลกเลยไม่สามารถใส่แบบเดี่ยวๆได้เพราะว่ามันมีความเซ็กซี่มากอะแก ตัวเนี้ยคือฝ่าเห็นใช่ปะก็ไม่คิดว่าตัวเองอยากจะได้หรอกแต่พอฝ่าใส่กับตัวเองใช่ไหมแบบเฮ้ยใส่กับชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยใส่กับ bodysuit ตัวเนี้ยหรือใส่กับชุดว่ายน้ำที่เป็นบิกินี่อ่ะแล้วใส่ตัวนี้ทับลงไปนะมันมีความแบบเฮ้ยลุกเล่นมีความเซ็กซี่ขยี้ใจอะไรอย่างเงี้ยทุกคนดูดิแล้วตรงหน้าอกเขาอ่ะมันไม่ใช่แบบผุกๆหรือกระดุมแป๊ะๆนะคือมันติดกันแบบนี้เลยเนาะ ฟ้าคิดว่าเสื้อตัวเนี้ยน่ารักมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่เลยตอนแรกฟ้านึกว่าเสื้อเขาขาดที่ไหนได้อ๋อ เขาสามารถเอานิ้วโป้งออกมาได้ก็เลยแบบอ่ะ จัดมาตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวที่แบบว่าฟ้าเคยใส่ให้ทุกคนได้ดูนะใส่ถ่ายคลิปนั่นแหละส่วนตัวฟ้าชอบใส่นะเพราะว่ามันเป็นเสื้อที่แบบใส่ได้แบบสบายๆใส่กางเกงขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยคือน่ารักเลยเนาะดูแบบเออเรียบง่ายดีนะคะก็จะเป็นเสื้อครอปสีขาวตัวนี้เลยนะคะก็จะเป็นกระดุมข้างหน้าเนาะเออส่วนตัวชอบนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันใส่แล้วมันแบบสบายตัวไม่ได้โป๊จนเกินไปแล้วดูแบบผ้าดีผ้านุ่มใส่สบายส่วนตัวถ้าใส่กางเกงสีดำขาสั้นหรือใส่กางเกงยีนอะไรก็น่ารักไปอีกแบบนึงเลยนะเออไม่ผิดหวังกับตัวนี้จริงๆใส่ได้หลายโอกาสเลยไม่มีมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะมาที่ตัวสุดท้ายที่เป็นเสื้อกันมากดีกว่านะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะซึ่งตัวนี้ฟ้าเคยใส่ให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะตอนลองเสื้อตอนขายเสื้อเนาะ เออจะบอกว่าเสื้อตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าน่ารักมีความเซ็กซี่มีความทะมัดทะแมงในตัวเพราะว่าอะไรตัวนี้มันจะเป็น crop แขนยาวคอเต่าแต่ว่าเขาโชว์ตรงแบบตัวเนี้ยทุกคนแค่นิดเดียวเท่านั้นเองมันดูมีความแบบลูกเล่นใส่ตัวเนี้ยรู้สึกว่าตัวเองอ่ะดูตัวเล็กเลยดูตัวผอมน่ารักตะมุตะมิเลยอ่ะรู้สึกแบบอ่ะน่ารักดีนะคะด้วยความสีน้ำตาลด้วยก็เออเนาะมันก็กลืนๆกับสีเราดีนะคะนี่เลยส่วนตัวถือว่าชอบเลยนะตัวนี้นะจ๊ะไม่ลองไม่ได้ไม่มีไม่ได้แล้วไหมใส่แล้วตัวเองดูผอมเนี่ยหืมมาที่สองชิ้นสุดท้ายก็มากดีกว่าค่ะทุกคนเป็นกระโปรงก็คือเดรสนั่นเองนะคะจริงๆแล้วอะฟ้าเห็นหลายๆคนที่ใส่เดรสอะเพราะว่าหนึ่งเขาบอกว่าใส่มันแบบใส่สบายใส่ได้กับหลายโอกาสใช่ไหมคะแล้วฟ้าก็เพิ่งมาเปิดโลกประสบการณ์ของชุดเดรสนั่นเองเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนตอนเด็กๆอะทุกคนฟ้าเป็นผู้หญิงที่แบบไม่ได้ผอมแล้วก็แบบค่อนข้างที่จะตัวใหญ่ใช่ไหมคะใส่เดรสแล้วรู้สึกมันเหมือนตุ่มเลยตัวฟ้าเองนะใส่แล้วเหมือนตุ่มเลย ก็เลยจำฝังใจว่าเฮ้ยเราไม่สามารถใส่ชุดเดรสหรือชุดกระโปรงได้นะคะแล้วฟ้าก็เลยมาลองใส่กระโปรงอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นกระโปรงยาวของคุณแม่ซึ่งไม่ใช่ดูแก่นะมันเป็นแบบกระโปรงยาวที่ดูสวยมากอะแต่เราใส่ก็คือดูเตี้ยดูตันเลยหลังจากนั้นมาก็เลยพับใส่กล่องจำฝังใจว่าเฮ้ยตัวเราเองอะจะใส่กระโปรงไม่ได้อีกต่อไปแล้วแต่ว่าเร็วๆนี้ เพิ่งค้นพบกับตัวเองว่าเฮ้ยเราลองกลับมาใส่กระโปรงดีไหมอยากลองใส่กระโปรงอยากเป็นสาวหวานดูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะฟ้าก็เลยได้ไปซื้อชุดเดรสกระโปรงยาวมาเลยนะเดรสกระโปรงยาวแบบเลยเข่าเลย ใส่เฮ้ยเราใส่ได้เลยนี่ว่าเพราะว่าเราผอมลงเราใส่แล้วดูไม่ตันใช่ไหมคะแล้วก็แบบเออเราก็สามารถใส่เดรสกระโปรงยาวแล้วได้นี่ใช่ไหมฟ้าก็เลยอ่ะเราลองจัดเดรสสักสองตัวดีกว่าเนาะก็จะเป็นสองตัวนี้นะคะเดี๋ยวจะพูดของตัวนี้ก่อนละกันเนาะตัวนี้เป็นเดรสที่เป็นทรงกับแบบบานอย่างเงี้ยเออซึ่งเป็นเหมือน free size ทุกคนเข้าใจป่ะสะโพกใหญ่เท่าไหนก็สามารถใส่ได้ใช่ป่ะมันแบบอำพรางสะโพกเราได้ใช่ไหมคะแล้วตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ไม่ได้ยาวจนเกินไปก็ดูไม่เตี้ยไม่ตันใช่ไหมคะและด้วยความตัวนี้ที่ฟ้าชอบใส่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเขาว่ามีความโชว์ตรงไหล่ตรงเนี้ยหัวไหล่เนี่ยอืมมันดูเหมือนผอมอะตัวนี้มันเหมาะกับเรานี่ว่าเนาะแล้วสีดำอำพรางหุ่นด้วยก็อ่ะมันเหมาะกับเราขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้วป่ะก็เลยจัดมาเลยจ้ะทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ไม่ควรพลาดกับตัวสุดท้ายคือตัวนี้เลยนะคะตัวเนี้ยมันเป็นชุดเดรสแขนยาวเนาะอารมณ์เป็นผ้าไหมพรมซึ่งนุ่มแล้วใส่สบายมากใส่แล้วแบบอ่ะสามารถกันแดดได้แล้วหนึ่งแล้วก็คือไม่ร้อนเพราะว่าผ้ามันก็ไม่ได้หนาและไม่บางจนเกินไปแต่ดูอย่างเงี้ยมันดูเหมือนผ้าบางแล้วทุกคนแต่พอฟ้าใส่กับตัวเองอะคือแบบเอ้ามันก็ไม่ได้ดูโป๊นี่มันก็ไม่ได้เห็นเนื้อหนังมังสาเราข้างในนี่ เออส่วนตัวคิดว่าอะเราสามารถใส่ได้เนาะและอย่างหนึ่งคือมันใส่ในวันสบายๆสามารถใส่ไปเที่ยวก็ได้อะไรเงี้ยเออส่วนตัวคิดว่าแบบโอเคเลยพอลองใส่กับตัวฟ้าเองนะอืมก็ไม่มีก็ไม่ได้แล้วไหมทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเสื้อผ้าจากแบรนด์ shein นะคะฟ้าขอบอกเลยว่าเสื้อผ้าจากแบรนด์ shein นี้เป็นเสื้อผ้าที่ฟ้าเพิ่งจะเคยซื้อเป็นครั้งแรกนะคะแล้วก็เออมานั่งดูด้วยความที่แบบว่าเนื้อผ้าเขาดีด้วยนะคะใส่สบายการตัดเย็บเอยอะไรเอยคือดีแล้วความแบรนด์ shein อะเนาะฟ้าชอบตรงที่ว่ามีตั้งแต่ไซส์เล็กจนถึงไซส์ใหญ่เลยนะคะฟ้าก็อ่ะ happy ending เลยเนาะโอเคค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้ภาพนี้ก็ไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ.